มีแต่คนบอกว่าอลิสไก่ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าอลิสเนี่ย MVP ได้ และแน่นอนว่าผมซื้อดีจากเพจริปเปอร์ เพจจริงผู้ติดตาม 38,000นะเอาล่ะบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นอลิสนานแล้ว และไอเทมเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็น full damage แต่เดี๋ยวก่อนผมเล่นในตำแหน่งโลมิงนะ ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยก็จะเล่นแบบโลมิงไม่ใช่แบบ mage มาที่เลนกลางก่อนเลย ผมบอกเลยนะว่าอันเนี้ยผมมาพากที่หลังเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ให้เป็นฉากๆคืออย่างเงี้ยผมเดินเปิดขวามาเพื่อที่จะมาดูว่าเขาจะอยู่ตรงไหน แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมอาจจะต้องอยู่ยัน30 วิแต่วันเนี้ยผมรีบเคลียร์ไงเพราะผมเนี่ยอยากจะมีเลเวลอยากจะได้ตังค์จะได้ MVP ง่ายๆหน่อย ผมก็พยายามช่วย mage เคลียร์นะเพราะรู้เลยว่าแอสเซนกาเนี่ยตัวมันเคลียร์ช้าอยู่แล้วและแรดเนี่ยมันก็แซมแลมอยากจะมาเตะผมจังเลยไอ้ตัวนี่นี่เห็นไหมคือเก่งเก่ง <laughs> ผมเอ้ยโอ้โหมันทำอะไรวะเนี่ยอันนี้ผมพากนะผมบอกเลยผมยังตกใจเลยแล้วทำไมผมแทงแบบนี้ เพื่อที่จะไปเอาแรดแต่ว่าผมต้องถอยออกมาแต่โดนเตะอยู่เจ็บมากมายตอนนี้โอ้เฮ้ยโอ้โหทนไปได้ยังไง เจ็บไปถึงหัวใจทำไมยังทน เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะเนี่ยดูจังหวะเนี้ยคือจังหวะ wave ที่2ใช่ปะผมเนี่ยเห็นแล้วว่าเอ้ยมันมีคนห้าวไปเปิดเนี่ยผมเนี่ยพยายามจะ support เพื่อนอย่างเต็มที่แต่ก็ต้องเดินออกมา เพราะว่าเนี่ยคืออลิสที่เขาบอกมันกากเพราะมันไม่มี skill คอยรับตีนแทนเพื่อนนี่แหละ คือมันเป็นตัวทำจังหวะนะ มันไม่ใช่ตัวที่แบบไว้แทงอะซึ่งเราก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าจริงๆแล้วอลิสมันไม่ใช่ตัวที่หยิบออกมาเพื่อแทงแต่มันเป็นฮีโร่ที่หยิบมาเพื่อทำจังหวะมากกว่านะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยก็ยังคงคิดว่าหยิบแทงมามันก็ดีกว่า ผมก็ไม่เถียงจริงๆนะ คือถามว่าอลิสมันเก่งไหมมันก็มี limit ความเก่งของมัน แล้วมันก็มี limit ความกากของมันทุกตัวมี limit ของมันหมดแหละครับ ก็ลองสังเกตดูนะว่าตัวไหนติด meta บ้างตัวไหนไม่ติดนะครับ อย่างอลิสเนี่ยก็ถือว่าไม่ติด meta นะ ผมว่าตัวมันยังกากไปหน่อย แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง damage และการทำจังหวะ ผมว่าเก่ง คือเรามองที่จุดเด่นนะคือจุดเด่นของอลิสเนี่ยคือมันมีความสามารถในการโซนนะครับผม มีความสามารถในการ poke โซนบอกเลยว่าก็เก่งมากนะครับ และฮีโร่ตัวนี้ก็เล่นได้พลิกแพลงเหมือนกันนะ ไปสามารถเล่น full เวทได้ เล่นกึ่งแทงก็ได้นะครับ แล้วก็เล่นสาย slow ได้ด้วยเพื่อช่วยทีมนะ แต่ที่วันนี้ผมเล่นผมจะมาเล่นเป็น full damage นะ แบบนี้ก็จะตีมังกรออกมานะช่วง 2 นาที เพราะว่าป่าเราอยู่ข้างล่างไง เดี๋ยวเขาตีก็แย่เลยนะ ว้าวุ่นและวุ่นวาย คือบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้เล่นโรมี่เก่งมากนัก ผมไม่ได้แบบเล่นเป๊ะๆเป๊ะๆขนาดนั้นนึกออกปะเราก็เล่นกันต่อนี่แหละ คือผมพยายามเล่นให้มันเป็นแบบฉากต่อฉากเล่นเดินเกมไปเรื่อยๆ คือก็ต้องยอมรับแหละผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากนะ เนี่ยขนาดอันนี้ทุกคนดูนะ อันนี้ผมจำได้ว่าฮามาก คือแรดมันคิดว่าผมไม่เห็นหรืออะไรยังไงหรือยังไงก็ไม่รู้ก็เลยได้มาแบบ1 kill แบบชิวๆเลยคือแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คือการเล่นอลิสนะ มันจะเล่นคล้ายๆ mage แล้วก็หลายๆตำแหน่งนะครับก็คือการเคลียร์ปุ๊บสับเลนเคลียร์ปุ๊บสับเลนนะแล้วก็สร้างจังหวะใน fight เท่าที่เราจะทำได้เนี่ยมันจะเล่นประมาณนี้แหละซึ่งบอกเลยว่ามันเล่นไม่ยากหรอกจริงๆอะนะเนี่ยดูจังหวะนี้ดิเห็นไหมคืออันนี้มันเป็นจังหวะที่แบบแอบเหนือความคาดหมายเป็นนึงที่ flicker ไปตรงนั้นนะ แล้วก็โยนใช่ผมโยนเองแหละขอโทษได้ไหมล่ะไปกันต่อมาก็จังหวะนี้เป็นจังหวะมังกรนะ ซึ่งเนี่ยเห็นปะคือดูอเลนเนี่ยเห็นไหมคือเรารู้ว่ามันมี knock up เราก็พยายาม chain CC ต่อ มันก็จะแบบทำให้อลิสมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหมและโดนปุ๊บแล้วก็หย่อนไปสร้าง CC ไปเรื่อยตัวมันเก่งนะอลิสอะจริงๆแล้วเนี่ยได้มังกรเนี่ยได้ไงวะ ก็ค่อยๆเล่นไปฮีโร่ตัวนี้มันต้องไปพึ่งจังหวะนะมันเป็นฮีโร่ทำจังหวะแต่จริงๆแล้วอ่ะในตำแหน่งโรมมิ่งอ่ะมันก็คือการเล่นเพื่อช่วยทีมนั่นแหละว่าเพื่อนขาดอะไรนะเพื่อนขาด CC หรือเปล่าเพื่อนขาดแท้งหรือเปล่าขาดตัวยืนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเล่นจุดนั้นในฐานะที่เราเป็นโรมมิ่งนึกออกปะแต่คืออลิสมันไม่ได้ตอบโจทย์ไปแบบทุกเกมอย่างเงี้ยคืออลิสมันยืนให้ไม่ได้นะเนี่ยอันนี้ก็แทงป้อมไปเลยแล้วก็ทำจังหวะเนี่ยแล้วเราก็ออกคือเราไม่ได้มีหน้าที่ที่แบบถึงกับขั้นเข้าไปแทงขนาดนั้นนะเพราะว่าด้วย limit ตัวละครด้วยนะครับอันนี้ก็ห้าวไปหน่อย <laughs> ห้าวจัดนะครับผมไม่ได้ห้าวจริงนะเห็นป่ะคือพอมาถึงณจุดๆหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนเห็นไหมดูดิมันก็แทบไม่ได้แทงเพื่อนเลยเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้แทงเพื่อนเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันแทงไม่ได้นะคือมันอาจจะแทงได้แหละแต่ผมคิดว่ามันคงไม่ได้แบบเหมาะสมขนาดนั้นถ้าจะหยิบเพื่อมาแทงนะผมว่าไปหยิบตัวอื่นดีกว่านะครับอลิสไม่ควรจะมาแทงเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือรู้แล้วว่าฟอร์เรนกับอเลนมันบวกกันไปเราก็แค่มาตีแซมแลมนะครับผมมาแซมแลมเฉยๆนะเพื่อที่จะแบบมี assist เผื่อเขาฆ่าได้แล้วก็แบบมี assist แล้วก็มีสิทธิ์ MVP มากขึ้นเนี่ยดูจังหวะเนี้ยพยายามมองเล่น3นิ้วไว้นะเราก็เนี่ยดูไว้ว่าเราควรจะสร้าง CC ตรงไหนเนี่ยเห็นไหมดูผมสร้าง CC ต่อเลยดิโหดไหมคือผมโยนปุ๊บอเลนกดไอ้อะไรนะ stun นะนั่นนะมันช่วยได้เยอะมากเลยนะเราก็ต้องค่อยๆเล่นไปด้วย limit ตัวละครด้วยอะไรด้วยเนี่ยคือพยายามเคลียร์เสร็จแล้วก็เดินพยายามเคลียร์เสร็จก็เดินช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนนะอันนี้มาเหยียบหิวหลังบ้านเขาทำไมวะเนี่ย โอเคเนี่ยเห็นไหมผมก็จะเล่นเป็น full damage เลยเดียเดมเนี่ยอันนี้คือแอบเคาะไว้นะโซนไว้เพื่อที่แบบไม่ให้นาคอสเข้ามาเคลียร์ไงแต่มันก็มาปาดกูไอเวน ก็ค่อยฮะเนี่ยเห็นไหมเราก็โซนไปเดี๋ยวเรายืนโซนก็ได้นะสร้าง CC โซนเข้าไปเนี่ยเห็นปะเล่นง่ายไหมมันก็ทำเพื่อนเล่นง่ายเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่มีจุดยืนแค่นั้นเองนะครับเนี่ยพยายามสร้าง Impact ต่อเกมด้วย limit ตัวละครที่เราทำได้นะครับผม คือมันก็ไม่คงไม่มีใครเอาอลิสไปบวกกับฟอร์เรนแต่นะผมก็ต้องอย่างนั้นแหละเนี่ยดูไว้เนี่ยเพื่อนเอ้ยเข้าหลังใช่ไหมเราก็พยายามสร้าง CC จากด้านหลังสร้างบ่อสร้างนั่นสร้างนี่เพื่อช่วยทีมอ่ะคือทำยังไงก็ได้ที่หนึ่งคือ ทำให้เรามีประโยชน์ต่อทีมนะมันก็จะทำให้เพื่อนเล่นง่ายมากๆเลยฉะนั้นผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วอลิสเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่มีประโยชน์เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยสร้าง CC อย่างเงี้ยใครมันจะเข้ามาถูกไหมแต่ว่าตัวมันแทงไม่ได้แค่นั้นเองนะที่เขาบอกว่าตัวมันกากตัวมันกากเพราะตัวมันแทงไม่ได้นี่แหละนะครับผมแล้วมันก็วิ่งไล่ฆ่าไม่ได้ด้วยเห็นปะแต่พูดถึงด้วยมีลงมีโล่เนี่ยดูจังหวะนี้นะยอนโดนกระทืบเนี่ยเรายังไม่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะเพราะว่า limit ตัวละครยังไงล่ะคือตัวเรามันไม่ใช่ตัวแทงกันนึกออกปะคือมันก็คงไม่มีใครเล่นอลิสแล้วก็วิ่งเข้าไปรับตีนแทนเพื่อนนึกออกใช่ไหมเพราะว่าตัวมันเป็นตัวแบบโยน skill ระยะไกลอ่ะเนี่ยเห็นปะ เราแทบไม่ต้องแทงเลยนะครับผมเราก็มีหน้าที่แค่แบบยืนแซมแลมโยน skill โยน skill ใส่นะครับเนี่ยถ้าเล่นแบบแทงเนี่ยเราก็จะโดนแบบนี้ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เหมาะสมกับตัวเรานักนะครับค่อยไป อันนี้ก็จะเป็นจังหวะโซน dark นะอันนี้มันก็โซนได้นะด้วยความที่ตัวนี้มัน เขาเรียกว่าไกลนะครับผมมีวง skill ที่ค่อนข้างไกลแล้วแปะแล้วเนี่ยผมพยายามโซนด้านหลังไว้นะเพราะว่ารู้เลยว่าถ้ามันเข้าไปถึงยอนอ่ะเราก็กันไม่ได้อยู่ดีนะครับเราก็ไปโซนตัวอื่นนะครับผมเนี่ยดูหลังนะผมก็โยนดักเอาไว้นะครับผมทำให้แบบศัตรูไม่กล้าเข้าใกล้ยอนนะยอนก็ flicker ยิงเลยเหี้ยโหดด้วย เป็นไงมันก็ยังได้อยู่ถูกไหมถึงแม้มันจะตายก็เถอะเพราะว่าเราช่วยไม่ได้ช่างมันเถอะคือตัวนี้มันมี limit ตัวละครของมันอ่ะผมอยากให้ทุกคนเล่นแบบที่มันควรจะเล่นอ่ะคืออลิสมันไม่ได้แบบหยิบเพื่อเอามาแทงเนี่ยหรอไหมฉะนั้นก็ถ้าไม่อยากเล่นโรมิงจริงแนะนำให้บอกเพื่อนแล้วก็เผลอๆก็ถ้าสมมุติว่าจำใจที่ต้องเล่นจริงๆก็ไปเล่นตัวที่ยืนได้ก็ได้อะครับอลิสมันไม่ใช่ตัวที่แบบเล่นได้ทุกเกมเนี่ยหรอไหมแต่ว่าถ้าเกมไหนหยิบได้ก็หยิบมาครับแบบ เชื่อมั่นไว้เชื่อมั่นไว้นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งมากแต่มันก็ไม่ได้กากมากเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่อง item เนี่ยก็แล้วแต่คนถนัดนะสำหรับผมเนี่ยผมจะเล่นเป็น full damage นะครับผมแล้วก็มีslow ชิ้นหนึ่งแล้วถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นใช่ไหมเพราะว่าถ้าเล่นกึ่งแทงอ่ะคือแบบตัวเรากึ่งแทงเราจะไปแทงทำไมเนี่ยหรอวะคือตัวเรามันไม่ใช่ตัวที่แบบเอาไปแทงอยู่แล้วอ่ะเราก็ไปเล่น damage ไปเลยนึกออกไหมคือเราไปโรมมิ่งเราสามารถรับ skill ได้แต่ว่าคือเราอ่ะจ่าย ulti ไปก่อนได้ไหมจ่ายโล่ก่อนได้ไหมจ่าย stun ไปก่อนได้ไหมเพื่อที่ทำให้แบบตัวเรามีประโยชน์อ่ะคือเรารับตีไล่เราตายได้เพราะเราไปโรมมิ่งนึกออกปะแต่ว่าเราก็ควรสร้างประโยชน์ต่อทีมให้ได้มากที่สุดนะครับผมคือการยืนเพิ่ม1วิมันอาจจะมีผลก็จริงแหละแต่ผมว่ามันคงไม่มีผลมากหรอกถ้าเล่นอลิสนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับผมเนี่ย คือเราไปเล่น damage แล้วก็เล่นอย่างเงี้ยดูนะเห็นปะเห็น damage ที่ผมทำไหมคือ damage มันอาจจะไม่เวอร์นะเพราะว่า1เราเล่นเป็นโรมมิ่งและ item มันไม่ได้มาขนาดนั้นนึกออกไหมคือถ้า item มันมาแบบ4 5 ชิ้นเงี้ยคือ carry ตัวบางแล้วเราไม่ได้เล่นโรมมิ่งอ่ะคือเงินเรามาเร็วอ่ะบอกเลยว่า carry ไม่ได้เกิดแน่นอนนะครับก็ถ้าอยากเล่นแบบนั้นก็ไปเล่น mage นะครับผมมันก็เล่นได้เหมือนกันนะเคลียร์เหมือนกันแต่มันก็ มันต้องใช้ skill เคลียร์มันอาจจะไร้ประโยชน์นิดนึงเวลาไปเล่นตำแหน่ง mage นะ แต่ก็เล่นได้แหละมันอยู่ที่คนเล่นนะแต่ว่าผมก็เคยลองนะไม่ใช่ว่าไม่เคยลองแบบเล่นที่ว่าไม่มี damage เลยดูดิเห็นไหมฟอร์เรนยังไม่กล้าตีผมเลยเนี่ยจริงๆเราแทงได้นะมุมเนี่ยแต่ว่าเขาแทงไปแล้วไงผมก็เลยไม่แทงนะครับ นี่แล้วก็เตรียมจบบ้านแหละคือมันเล่นง่ายจริงๆนะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเราโซนไว้เราขึ้นไว้เราเดินมากก็ใส่โล่ให้เพื่อนเวลาเพื่อนมากไปอะไรเงี้ยแต่จังหวะเนี้ยก็ไม่น่า มา อันนี้น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายทุกคนดูจังหวะนี้ดีๆแล้วกันว่า แค่นี้แหละ ก็แค่นี้ไงก็ผมได้คิวก็แค่นี้แหละก็แค่ลงแค่นั้นแหละ มาเดี๋ยวเราจะไปรวมจบแล้วนะครับคือจริงๆอ่ะอลิส full damage อ่ะมันแรงมากนะแต่ผมไม่มั่นใจว่าผมเอา rune อะไรมาแต่ว่าถ้าจะเล่น damage ก็เอา rune เจาะเวท88มาก็ได้นะครับผมเนี่ยดู ก็สามารถเดินแทงได้ไหมเราก็เดินแทงได้แต่เราก็ไม่ถึงขั้นแบบรับเป็นแทงจริงๆจังๆอ่ะนึกออกปะ เราก็ทำได้แค่โยน damage เข้าไป <laughs> เห็นไหมเนี่ยเราโซนได้จริงตัวมันโซนได้นะครับผมถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้เก่งมากแต่มันก็โซนได้ไหมโยนเข้าไปเนี่ยโดนแล้วเตะมาทีหนึ่งเราก็จะตายแล้วเห็นไหมนี่แหละที่ผมบอกว่าทำไมตัวมันถึงไม่โหดเพราะมันแทงไม่ได้ไง แต่ว่าพูดถึงเรื่องการโซนมันก็เป็นฮีโร่ที่โหดนะเพราะมันโซนด้วย damage ไงเห็นปะเนี่ยโยนเข้าไปบึ๊บเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับผมไม่ใช่แบบ คิริวคิเลนะ damage อลิสเนี่ยอย่างบ้านเราแทงก็ได้เนี่ยเดินเข้าไปนำสูงแล้วก็พยายามสร้างซีซีเนี่ยออกมาก็ flick เข้าไปนะครับเวลาเข้ามาเนี่ยดูจังหวะนี้ดีๆนะ เขาว่านะเขาน่าจะไล่ผมสุดแน่เลยแล้วผมก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะเขาซิกแซกแต่ว่ายังไงผมไม่สนใจทั้งนั้นเพราะผมยืนแปะให้เรียบร้อยแล้วผมก็ได้ kill ได้ไงวะ โอเค เนี่ยเห็นปะสุดท้ายแล้วมันก็ช่วยทีมไม่ได้นะ เพราะว่าตัวมันแบบมันแทงไม่ได้อะคือตัวมันแทงไม่ได้มัน ก็ไม่ใช่โรมมิ่งที่แบบดีขนาดนั้นนะครับ ก็เต็มที่นะครับผมเนี่ยจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วเนี่ยสร้าง CC พยายามแทงไว้เนี่ยคือผมแทงได้แค่เนี้ยคือมันแทงได้แค่นี้จริงๆอ่ะคือเวลาเล่นอลิสมันได้แค่นี้จริงๆนะครับแต่ว่ามันก็จบแล้วนะครับผมมันไม่ได้แบบ เกมนี้มันเล่นง่ายด้วยแหละนะครับผมด้วยความที่แบบเพื่อนเล่นเก่งตัว damage เราโหดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่แย่มากครับสำหรับเกมนี้นะก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่แต่ก็อยู่ที่วิจารณญาณแต่ละคนนะว่าควรหยิบมาเกมไหนนะครับอลิสไม่ได้หยิบได้ทุกเกมนะผมไม่ใช่แบบ ผู้เล่นที่อวยทุกตัวละครนะครับผมก็เล่นได้ในเกมที่เล่นได้นะครับอย่าไปลำบากเพื่อนนะครับ RV เล่น5คนนะเราอย่าไปเป็นภาระนะครับผมก็พยายามเล่นด้วยกันอย่างเต็มที่นะครับเนี่ยเห็นปะผมก็ได้ MVP แบบหล่อๆนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะอลิสถือว่ายังเป็นตัวที่เล่นได้แต่ก็ดู draft นิดหนึ่งนะผมว่าเราควรหยิบมาเล่นหรือเปล่านะครับผมก็เก่งอยู่เก่งอยู่อย่าลืมกด subscribe นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ